เฮอริเคนเยลโล่ บิโตะโคตะ นักเรียนนินจาจากสำนักไฮยาเตะสายปัตตภีรุ่นที่ ห้าศูนย์เจ็ด
มาแล้วจ้า
พ่อหนุ่มผู้ใจเย็นและเฉยชาในบางครั้ง แต่ในบางมุมก็ยังเป็นคนตลกอยู่ และนี่คืออีกหนึ่งหนุ่มที่รอดจากการบุกรุกของจากัญจะชิโนบิแมชชีนเฮอริเคนเลออน รูปร่างเป็นสิงโตสีเหลือง ปรากฏตัวได้การสับเปลี่ยนกับชิงช้าสวรรค์ในสวนสนุกข้างโตเกียวโดม มีพลังในการใช้ดินเป็นหลัก และเป็นส่วนลำตัวและแขนซ้ายของหุ่นเซมปูจิน ออกมาและเท่จัดจัดโคตะเป็นนินจาที่ทำงานอยู่ตามสถานที่ดูแลคน ไม่ว่าจะเป็นคนแก่หรือเด็กๆ เห็นแบบนี้เป็นคนดีนะจ๊ะ เขาเป็นคนที่ทำอะไรแบบรอบคอบมากๆ เนื่องจากใน สิบสอง ปีก่อน เขาเคยเตะบอลอัดต้นไม้ไปโดนช่างทาสีจนบันไดหล่นทับน้อง เลยคิดว่าตัวเองประมาทจนปล่อยให้น้องโดนแบบนั้น ในตอนหนึ่งที่มีการคืนชีพของจังจ่าบางตัว ดันมีผลกับวิญญาณตนหนึ่ง นั่นก็คือย่าของเยนโลนั่นเองทำให้ย่าปรากฏตัวในร่างของเด็กสาว ย่าเลยลากพาเยนโลไปเที่ยวตลอนไปทั่ว จากการที่ตอนมีชีวิตย่าไม่เคยมีอิสระได้ทำแบบนั้นเลย แต่สุดท้ายย่าก็ต้องหายไปอยู่ดี
คุณย่า
ระวังอย่าให้เป็นแผลนะ เธอน่ะท้องเสียง่ายด้วย โดยเฉพาะหน้าร้อน ดูแลตัวเองให้ดีล่ะ
อาวุธประจำตัว Quake Hammer ที่มีลักษณะคล้ายกับค้อนปอน เน้นใช้พละกำลังเป็นหลัก และท่าโจมตีของเยนโลนั้นหลักๆจะเป็นเกี่ยวกับการใช้ดิน ไอเรื่องพลางตัวนี้ต้องยกให้พี่เลย
สุดยอดวิชาดำดินฮึบ สุดยอดวิชาระบำสิงโต
มันไปละ
คาถากิ้งก่าอำพรางตัวสุดยอดวิชาจมูกสุนัข
ด้วยความเป็นนินจา เขาจำเป็นที่จะต้องปกปิดเรื่องนี้กับทุกคนแม้กระทั่งน้องสาว แต่สุดท้ายเหตุการณ์ก็ทำให้รู้จนได้ ชูริเคนเจอร์อุตส่าห์ปลอมตัวช่วยแล้วแท้ๆ เอาซะเนียนเลย เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจ ทุกคนก็แยกย้ายไปทำงานเหมือนเดิม เส้นทางคนดีของพี่เยลโล่
แผ่นดินไหว ดอกไม้ร้องเพลง นินจาดิน เฮอริเคนเยลโล่